เพชรมรกตศิษย์นายกทวิตพงศ์นะครับ หลังจากชนะน็อกดีเซลเล็กเหลี่ยมดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ในยกที่สามจังหวะสับศอก วันนี้ก็ วางแผนมาดีทีมงานวางแผนมาดีวันนี้ พิกัด เออ เพชรมรกตพิกัดที่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมพิกัดที่ถนัดที่สุดนี่พิกัดไหนครับ
ก็ ขอเป็นร้อยยี่สิบแปดดีกว่าร้อยยี่สิบเจ็ดเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้ว
ร้อยยี่สิบแปด อ๋อร้อยยี่สิบเจ็ดเริ่มตึงแล้วเนาะ
บรรยากาศด้วยครับ ก็
ครับ
ฝั่งบุรีรัมย์
แล้วรูปเกมสามยกแรกนี่สูสีมากนี่คิดไหมครับว่าจะ บวกศอก
ก็ ไม่คิดครับ แต่ก็ดักจังหวะอยู่ครับ พี่เขามาดีด้วยครับ ลูกจับขาเขาเก่ง
ครับแล้วมีแล้วมีแผนในใจไหมว่าไฟนี้ต้องเตรียมศอกเอาไปด้วยอะไร
ก็มีแผนครับซ้อมศอกกับซ้อมเตะสูงเลยครับ
อ๋อแล้วมีคาใจอยากแก้มือใครไหมครับ
ก็ผมก็ใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้แล้วแต่โปรโมเตอร์เนาะ
ครับผมแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
โอ
ผมพร้อมชกเสมอครับ
ครับโอเคครับไอฝากถึงแฟนมวยไฟต่อไปหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ช่วยติดตามผมต่อไปด้วยนะครับ ผมก็จะพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปครับผม
ครับขอบคุณครับ